พี่น้องจ๋า อย่าทันฟ้าวกดสั่งซื้อเด้อ ถ้าบ่ทันได้ฟังคลิปนี้จบ สำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง สายพันธุ์ของทางสวนอีหล่านี่เป็นพันธุ์สีขาวพี่น้องจ๋า ลักษณะหน่วยลักษณะต้นก็สิเป็นแบบนี้เลย ตามที่พี่น้องเห็นเลย แต่ต้นที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี้อาจจะโทรมไปบ้าง เหี่ยวไปแน่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอีหล่าปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาพี่น้องจ๋า เริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ 14 กุมภา 2567 มื้อนี้สดๆ ร้อนๆ วันที่ 6 พฤษภา 2567 จะครบ 3 เดือนแล้วพี่น้องจ๋า แต่เพิ่นก็ยังออกดอกออกหน่วยให้กินอยู่นะคะ ลักษณะของเพิ่นนี่สิเป็นทรงต้นเป็นพุ่ม ลักษณะต้นของเพิ่นนี่เป็นทรงพุ่มพี่น้องจ๋า นี่ลักษณะหน่วยเพิ่นก็เป็นแบบนี้เลย ฝักสีขาวนวล สีเขียวนวลนะคะ ไม่ใช่เขียวมรกต พี่น้องหลายคนเข้าใจว่าถ้าถั่วพุ่มฝักยาวนี่สิ เอ้ย พี่น้องหลายคนเข้าใจว่าถ้าถั่วพุ่มนี่สิเป็นหน่วยสั้นๆ ป้อมๆ แต่สายพันธุ์ของทางสวนอีหล่าบ่เป็นแบบนี้พี่น้องจ๋า ถั่วพุ่มฝักยาวที่แปลว่าปลูกได้ตลอดปี แต่ไม่ใช่ถั่วปีเด้อ ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มแบบนี้ บ่มีค้าง แต่จะมีเครือบ้าง แต่บ่ถึงกับหลาย บ่ถึงกับเยอะ ตามนี้เลยพี่น้องจ๋า ลักษณะหน่วยของเพิ่นนี่ ตามนี้เลยนะคะนี่ ถ้าแม่นผู้ใดฟังแล้วเข้าใจแล้ว พิกัดอีหล่าเอาไว้ให้อยู่กะต่าฝั่งซ้ายมือพี่น้อง คลิปนี้คลิปเดียวอาจสิบ่พอ พี่น้องสามารถเข้าไปเลื่อนเบิ่งอยู่ในโปรไฟล์ของอีหล่าได้นะคะ เพราะว่าอีหล่าลงให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่วิธีการปลูกจนฮอดเก็บกินพี่น้องจ๋า เข้าไปเลื่อนเบิ่งได้เลย แต่ถ้าผู้ใดมั่นใจแล้ว สามารถกดสั่งได้พี่น้องจ๋า อยู่ตะกร้าฝั่งซ้ายมือจ้า